สวัสดีครับผมนายธนวินสิริเลขที่2
สวัสดีครับ
ผมนายวันชนะประสงค์ทรัพย์เลขที่9
ครับ
กับผมนายสุวัฒกรเลขที่10ครับ
ผมนายนิติกุลบุญฟั่นเลขที่11ครับ
ดิฉันนางสาวณัฐนิชา ตีเพชรเลขที่23ค่ะ
ในวันนี้กลุ่มเรามีการนำเสนอโครงงานชื่อโครงงานเราก็คือ สวิตช์ไฟเปิดปิดอัตโนมัติควบคุมด้วยรีโมทนั่นเอง เราไปดูอุปกรณ์กัน
This old man, he played one, he played knick-knack on my thumb with a knick-knack, paddywhack, give a dog a bone. This old man came rolling home. This old man, he played two, he played knick-knack on my shoe with a knick-knack, paddywhack, give a dog a bone. This old man came rolling home. This old man, he played three, he played knick-knack on my knee with a knick-knack, paddywhack, give a dog a bone. This old man came rolling home. This old man, he played four, he played knick-knack on my door with a knick-knack, paddywhack, give a dog a bone. This old man came rolling home.
ทีนี้เดี๋ยวผมจะมาทำการประกอบให้ทุกคนดู
This old man, he played five, he played knick-knack on my hive with a knick-knack, paddywhack, give a dog a bone. This old man came rolling home. This old man, he played six.
อย่างแรกเราจะเอาฐานของมันมาก่อน เราใส่ตัวแผงวงจรเข้าไปนะครับ
นี่ครับผ่าน
นี่นะครับ หลังจากเราใส่ได้เราก็จะเอาถ่านใส่เข้าไปต่อ นี่นะ เสร็จแล้วเราก็จะมีฝาปิดของมัน นั่นคือฝารีโมท เราก็จะเอามาประกอบเข้าด้วยกัน
ประกอบอะไรมา
นี่ ถ้าเกิดเราประกอบสำเร็จเวลากดมันจะมีไฟขึ้น โอเค ไปเราจะมาประกอบตัวมอเตอร์กัน
ครับผม
นี่ก็เป็นตัวฐานแล้วก็ตัวมอเตอร์ของเรา ส่วนข้างในนี้ก็จะเป็นแผงวงจรที่จะทำให้มอเตอร์เราทำงาน
ทำเลยทำเลยทำเลยเดี๋ยวกูซูม
โดยเราจะติดมันเข้าไป
แล้วเราก็ติดมันเข้าไป นี่มันจะมีรูของมันนะ
ใช่ครับ แล้วเราก็จะใส่น็อตลงไป2ตัวเพื่อยึดเหนี่ยวไว้ให้มันไม่ต้องหลุด
เราจะยึดน็อตด้วยไขควงนะครับ
แล้วก็เริ่มไขเลยนะครับ เพื่อยึดมันไม่ให้มันหลุดออกมา โดยเราสามารถใช้ได้ อย่างแน่นอน
ไขครบทั้งสองตัวเลยนะครับ ถ้าเกิดเราไขอ่ะมันก็จะอยู่อย่างนี้ เสร็จแล้วก็เอาถ่านเนี่ย ใส่ปิดไว้ด้านหลัง
เชื่อมแล้วก็ใส่เข้าไป เชื่อมกับแผงวงจร แล้วก็จะเอาฝา แล้วก็ขันด้วยน็อต เพื่อยึดหลักไว้ไม่ให้มันหลุดออกมา
มันจะหน้าต่างมาเป็นอย่างนี้ เอาน็อตใส่เข้าไป
เข้าไปไม่ต้องแน่นมากใครแน่นได้ก็ดี
แล้วเราก็จะเอาใบพัดของมันมาใส่ตรงนี้
หามุมแล้ว จะใส่เอง
ทำหน้าดีๆครับ อืม
ก็ได้มาแล้ว
นะครับ ก็จะได้เป็นแบบนี้ ครับ เราจะมา ทำการทดลองใช้งานมันกันเลย
He played knick-knack on my sticks with a knick-knack, paddywhack, give a dog a bone. This old man came rolling home. This old man, he played seven, he played knick-knack up in heaven with a knick-knack, paddywhack, give a dog a bone. This old man came rolling home.
วันนี้กลุ่มพวกเรา จากโครงงานสวิตช์ไฟเปิดปิดอัตโนมัติด้วยรีโมทขอขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ